อีกไหมข้าวหลาม
แล้วไม่รู้แล้วแต่
คือกินข้าวหลามแล้วเออเออแล้วเด้อนี่
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะต้องลาน้องนนท์ไปก่อน
ร้องนะ
นนท์
ไป
ในคลิปที่แล้ว เราว่าอะไรนะ
ว่าอะไรนะ
แล้ว
ปั่น เอฟ ซี เล่นเฉยๆเนาะ นะครับในคลิปที่แล้วปั่น เอฟ ซี เล่นเฉยๆคนที่ด่าดราม่าไปก่อนหน้านี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
เอฟ ซี ไม่เชื่อหรอก
<laughs> น้องนนท์ปั่น เอฟ ซี บอกว่าจะไป อ่างทองนะครับ ไปขายอ่า ขายอะไรนะเสียติน
ฮะ
ขายยังก่อน
เลขขายกับข้าว
ไม่ได้ขายกับข้าว <laughs> ไปด้วยไหมนี่นนท์ไปหาน้องนุ่น ไปไหม
ไปจริงวะ
ไปจริงเนี่ย เนี่ยสี่โมงแล้ว ชั่วโมงหนึ่ง
ไปครับ
เออไปปะ
เอารถหลบเขาด้วยรถนะ
แล้วเอาขึ้นมาแบบนี้ได้ไหม
ขึ้นมาไหน
ไปจอดร่มนู่นก็ได้ตัว
เนาะ เอานู้นมาคุย เดี๋ยวเก็บของ
โอ้อุ้ยดูลั่น
โอ้ของอันนี้ดุแถวบ้านนี่ไหม
อีหยัง
นี่ตอไม้นี่ไหม
ตออีหยังเหรอ
นี่จะล้มเพราะตอไม้ต้นนี้ หลายครั้งแล้วครับ <laughs> มาบ้านน้องนนท์ทีไรนี่ โอ้ ในคลิปที่แล้วนี่ เอฟ ซี หัวหมุนเลย อ่านคำถามให้ เอฟ ซี ดูให้
ไปขายข้าวหลามกับสาวเฟิร์ดที่อ่างทอง
เอฟซีฟัง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นหยังเนาะวันนี้เนาะ อย่าอย่ามาว่าเขาเด้อเขาไม่รู้เรื่องเด้อ
เอาใหม่ดินนท์ขอใหม่ดิ
ไปขายกับข้าวกับสาวนุ่นที่บ้านถนนชัย
เอ
อ๋อไปขายข้าวหลามที่บ้าน
อ ยั่วยั่ว
ถนนชัยกับสาวนุ่น
นนท์บอก แกล้ง
เอามา
เอฟ ซี เครียด
อาวุธเคลียร์พื้นที่ให้กับ พระเอกเมืองช้างของเราหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวจะไป
พี่วุ้นขับพี่วุ้นขับ
เฮ้ยมันจะถึงบ้านไหมน่ะ
ไม่พี่วุ้นก็ขับถอยเฉยๆไง
เอาเคลียร์พื้นที่จ้ะ เดี๋ยวให้วุฒินนะครับเคลียร์พื้นที่
นี่นั่งได้แล้ว
คลิปที่แล้วนี่น้องนนท์ปั่น เอฟ ซี หัวหมุนเลย ฮ่าๆกันไปครับ ช่องเรานี่มันไม่มีสาระอยู่แล้วฮาอย่างเดียว ก็ น้องนนท์บอกว่านะครับ ในไลฟ์สดนะในไลฟ์สดของวุ้นเส้นนะปั่น เอฟ ซี เล่นเฉยๆ แกล้ง เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่มีอะไรจะไม่มีอะไรติดตามอีก นนท์เขาว่าอย่างนี้ เดี๋ยวเอามาขาวเก็บก่อนเดี๋ยวจะไปด้วยกันครับ ทีแรกน้องนนท์บอกว่าไม่ได้ไป แต่พอมันไม่ถึงเวลา ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้วก็เลยเออไปด้วยกันก่อน หมาขาวเจ้าเสน่ห์
ล่มแล้วบ่
ฮะ
ล่มแล้วบ่
อืมจอดแค่นั้นละมั้ง
ให้นอนไปขึ้นฝั่งนู้นเลย
ลักพาตัวน้องนนท์ไปอีกแล้ววันนี้
เอฟซีจะด่าหัวเขาเด้อ
อะไรนะวุ้น
เอฟซีจะด่าหัวเขาเด้อ
ด่าบ้านไหน
ด้าน
เอฟ ซี ก็จะด่า
กูสองสวย
ถ้าถ้าด่าเขาก็ด่าในคลิปที่แล้ว
ขายข้าวหลามสาวเฟิร์สครับ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นขึ้นฝั่งโน้น น้องเฟิร์สอีกแล้วน้องเฟิร์สอีกแล้วนะ โอ
โอ๊ย้เฟิร์สเรามาน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สก็จะตีหัวแตกเอานะห่วย
ตัวใครตัวมันเด้อน้องเฟิร์สบ่อยขนาดนี้
เห็นว่าน้องข้าวหลามมาส่งมันไม่เคยปั่นน้องนะน้องพูดเล่นเฉยๆเด้อ น้องก็บอกว่าผมมีคนเดียว
ใช่ครับ
สาวเฟิร์สคนเดียว สาวเฟิร์สคนเดียว พี่วุ้นมีพาวเวงไหมครับ
หาบัวแบงนั่นไง อยู่ไหนนะตีหาบัวแบง
ในกระเป๋าวะ
น่าอยู่ในกระเป๋านั้น
ลืมเบรกมือ
เห็นไหม
ไหนอ่ะ
ในกระเป๋าตีอ่ะ
เอ้ยอันนี้อะไรขนมปี๊บบอย
สายหนังสายหนังอยู่นั่นแหละใกล้หมวก นั่นแหละมีสายไหม
เห็นปะ เดินทางแล้วครับเดินทางแล้วระยะทางไปบ้านสาวนุ่นก็ ไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ไหมนุ่น
ครับ
ต่อให้ไกลแค่ไหนถ้าจะไปหาเธอก็เหมือน
อู้ไปตะเวนคิดติง
ต่อให้ร้อยโลเราก็ไปใช่ไหมนุ่น
เหมือนอยู่ใกล้ปากซอยนี่ใช่ไหม
ไปครับ ต่อให้ประโคนชัยก็ไป
ต่อให้อ่าประโคนชัยอีกแล้ว
เอาทำไมไปประโคนชัย ฮะ
ประโคนชัยอีกแล้วนั่นนี่
ถนนชัยหรือประโคนชัย
โคนชัย
ไปทำไม
ประโคนชัย
ถนนชัยครับ
อ๋อถนนชัยเออ
เออ ตีดังหักเด้นี่ห่วยห่วยห่วย
ถ้าไปประโคนชัยไปหาใครโดน
ไปเอ่อ
ฮะ
ไม่เป็นไรเอาไปเฉย
อ๋อพูดสะกดคำผิดสะกดคำผิดนะครับ
นี่ เอฟ ซี เริ่ม สีเขียวซะเนาะ เอฟ ซี เริ่มจะโมโหแล้ว
ก็ นี่ครับ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่แซวไม่ไม่คุยกันเนี่ย
ไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะไปเจอกันที่บ้านน้องนุ่นนะคะบ๊ายบายค่ะ
มันก็ไม่น่ารักแหละ
ๆน้องในสนุกครับ
ใช่ไหมนนท์
ใช่ครับ
เรารักนุ่นไหมนนท์
รักครับ
รักมากไหม
เออ
รักมากครับ
พูดเหมือนทหารหน่อยดิ
ใครจะไม่รัก
รักมากครับ
เอ
รักครับครับ
อ เออ
เออ
โอ้ละนาย
หยอก
วันนี้มาแบบแปลกๆนะเด้อ
พูดเล่นครับ
บอก
เออ
บอกรักนุ่นเป็นบอกรักนุ่นเหมือนลุงป้อมหน่อยดิ
รู้จักลุงป้อมไหมนนท์อะนนท์ไม่รู้จักหรอก
ไม่รู้จัก
เออ
ลุงป้อมก็
ไม่รู้
รองนายกไงเฮ้ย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 
อุ้ย
เอาลุงตู่ก็ได้เอา
ไม่รู้ครับ
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้
ไม่รู้อีกแล้ว
ผมไม่รู้ทุกเรื่อง
ลุงป้อมเนี่ยไม่รู้ฉายาลุงป้อมไม่รู้
วันนี้เขาไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเนาะ
กี่นาทีแล้วนี่
กินแต่ข้าวหลามก็อิ่มแล้ว
ผมจะถ่ายถึงสิบนาทีนะถ้าไม่ถึงสิบนาทีผมจะไม่ตัด
ข้าวเที่ยงก็คือข้าวหลาม
โอ
เออนนท์กินข้าว้เที่ยงเป็นข้าวหลามเหรอ
ครับ
กินข้าว
เออเราก็กินข้าวหลามหมดกี่อัน
กินข้าวหลามแทนข้าวเที่ยงเลย อร่อยเนาะนุ่นเนาะ
อร่อยทั้งอร่อยทั้งหวานทั้งขาว
<laughs> ทั้งอะไรนะ
เคียวเล็ก
ทั้งอร่อยทั้งหวานทั้งขาว
ครับ
ข้าวข้าวขาวด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เออข้าวขาวโอ้ยเกือบหาทางออกไม่ได้ครับเมื่อกี้นี่
บ่รู้เรื่องเด้อว่ะ
ดูอะไรลงมาดูฉันนะ
น้องนุ่นล่ะ
รุ่นก็ ดำ ดำมากเลย
น้องนุ่นดำมาก
ตัดเนรบ่อยดำ
เราเคยบอกใช่ไหมว่าต้องแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้
บอกใครครับ
บอกน้องนุ่นนะ
ไม่เคยบอกครับ เขารู้ตัวเองว่าต้องแต่งตัวยังไง
อ๋อเขารู้ตัวเอง
ต้องใส่ขายาว
วันนี้โทรหากันกี่รอบแล้ว
เสื้อแขนยาวไม่ได้โทษเลยครับ
ไม่ได้โทรสักรอบเลย น้องนนท์คนหล่อ เราหล่อได้ไข่นนท์
ไม่ได้บอกครับ
ได้พ่อ
แม่ก็สวยดิล่ะ
หล่อได้พ่อนะครับ
ดูอะ นัดนัดลูกค้าว่าจะเอาข้าวหลามไปให้เขา
เตี๋ย
เออ
นี่วุ้นเส้นกับน้องนนท์ เท่าไหร่แล้วนี่ เลี้ยวก่อนเลี้ยวรถก่อน เราไปเขาเลิกงานพอดี
หรือว่าไม่เลือก
ได้บอกเขาหรือได้บอกเขาไหมนี่
ไม่ต้องบอกหรอก
อ๋อไม่ต้องบอกเราไปเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ไม่เซอร์ไพรส์หรอก
อ๋อไม่เซอร์ไพรส์
ไปหอดถึงดาเบิดทุกคนเด้อ ข่อยบ่ฮู้เรื่องนั้นเด้อ
ก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วนี่ เพราะว่าเราไม่ได้บอกเด้ก็ถือว่าเราไปเซอร์ไพรส์นะครับน้องนนท์จะไป เซอร์ไพรส์สาวนุ่นด้วย อ่าบ้องข้าวหลามนะครับ กระบอกข้าวหลาม หลายกระบอกเลย กินหมดไปกี่อันนนท์
<laughs> เยอะครับ ง่วงนอนนั่นแหละพี่
กินข้าว กินข้าวหลามไปเยอะง่วง ทำงานครึ่งวันน้องนนท์วันนี้
สิบสองเที่ยวเอง
ได้สิบสองเที่ยว
ครับ
หาวนอนแล้วครับ ถึงบ้านสาวนุ่นหลับพอดี เขาวิ่งงานอยู่ไหนนนท์
ไม่รู้ครับไม่ได้บอกผมเลย
อ๋อเขาไม่ได้บอกว่า อ่าอยู่ส่วนไหนเห็นน้องนุ่นเขาไลฟ์สดเขาบอกว่า
โอ้
วิ่งงานวันแรกเอ้ยวันสุดท้าย กับทีมงานกิตติทัศน์
เขา
หมายความ
เราจะไปวิ่งไหนอ่ะ
หมดงานแล้วบ่
แสดงว่าหมายความว่าทีมงานเขาจะวิ่งอยู่แถวนี้แค่วันสุดท้ายวันนี้
ครับ
ก็ชวนน้องนุ่นมาวิ่งที่นี่ปะ
ไม่มาแล้ว
มา ห่างบ้านเนาะห่างบ้านพ่อก็ไม่ให้มาพ่อไม่ค่อยอยากให้ออกจากบ้าน ลูกสาวเดียว พ่อหวง พ่อน้องนุ่นเนี่ยหวงลูกสาวมากเลยนะครับ แต่ว่าก็รักลูกเขยมากเลย
รักลูกเขยรักลูกเขยมากกว่าลูกสาว
เออใช่
ไม่เอากับข้าวมาให้ลูกสาว
เออเอากับข้าวมามีแต่ยื่นให้ลูกเขยอย่างเดียวเลย นะครับพ่อน้องนุ่นนี่สุดยอดมาก ไปบ้านทีไรเนี่ยไปเจอทีไรนะครับ ให้การต้อนรับดีมากอบอุ่นเหลือเกินครอบครัวน้องนุ่น รวมไปถึงแม่เนอะเจโบเจนันครับพี่นกพี่เนกทุกคนในครอบครัวน่ารักมาก
น้องไอติม
น้องไอติมอีกคนหนึ่ง ถามหาแต่พี่นนท์พี่นนท์ รวมไปถึงเพื่อนๆของ น้องนุ่น
น้องแมว
สาวนุ่นแล้วกัน
น้องแมว
สาวแมว
พี่เหียวพี่เหียวเปลี่ยนชื่อให้แกให้เขาใหม่
สาวแมว มันไปฝั่งไหนนี่ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ สาวนุ่นเลยแล้วกันนะครับ ฝากทุกท่านครับ ช่วยตามไปด้วย เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ